หักอกยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกเป็นแถบๆเบนจามินเชสโก้ต่อสัญญากับไลป์ซิกออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแอร์แบร์ไลป์ซิกนะครับผมสโมสรชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมก็ได้ประกาศยืนยันว่าเบนจามินเชสโก้นะครับกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียนะครับผมได้ต่อสัญญากับทีมออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมเมื่อวันพุธที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับเชสโก้ในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับผมยิงให้ไลป์ซิกเนี่ยไปทั้งหมด สิบแปด ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยให้ทีมนั้นจบอันดับ สี่ ในศึกบุนเดสลีกานะครับคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าได้อย่างสำเร็จหัวใจนะครับผมจากผลพวงการต่อสัญญาของเชสโก้ในครั้งนี้นะครับส่งผลให้หลายทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยต้องอกหักกันเป็นแถบๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่อยากได้มาเสริมแนวรุกของพวกเขานะครับหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดีนะครับแล้วก็เชลซีก็ดีนะครับก็พากันพัวพันกับนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านเชสโก้นะครับผมได้เผยถึงการต่อสัญญาว่าผมมีปีแรกที่ดีกับเอเบไลป์ซิกและมีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อที่ได้มาอยู่ที่นี่ทีมสโมสรเมืองแฟนบอลโดยรวมนั้นโดดเด่นมากสำหรับผมการต่อสัญญาก่อนกำหนดจึงเป็นก้าวต่อไปที่สมเหตุสมผลของผมเป็นอย่างมากก็นี่แหละครับผมคือคำกล่าวของเจ้าเบนจามินเชสโก้นะครับกองหน้าดาวรุ่งอนาคตไกลของเอเบไลป์ซิกนะครับขณะที่ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าว tier หนึ่งคนอิตาลีนะครับผมก็ได้รายงานว่าไลป์ซิกกับเชสโก้นะครับผมมีสัญญาลูกผู้ชายร่วมกันว่าจะปล่อยนักเตะให้ย้ายทีมได้ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมก็ถือว่ามีเหลี่ยมเยอะพอตัวนะครับสำหรับเอเย่นแล้วก็นักเตะรายนี้นะครับที่ดึงเชิงทำทรงเหมือนจะมีอกมีใจให้ยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกหลายทีมนะครับสุดท้ายนะครับผมก็ต่อสัญญาแล้วก็อัพค่าตัวกับทีมเดิมไปนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทรหดหัวใจแฟนบอลพอสมควรนะครับอย่างแฟนๆไอ้ปืนใหญ่นี่ก็คาดหวังว่านักเตะรายนี้นะครับจะมาเป็นตัวจบสกอร์ตัวผลิตสกอร์จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะครับที่อาจจะพาให้อาร์เซนอลไปถึงฝั่งฝันแชมป์พรีเมียร์ลีกอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้นะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะครับผม